สำหรับลัคนาราศีนี้ก็จะเป็นท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นท่านที่เข้ามาทาง YouTube Facebook ก็ดีนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับในเดือนนี้ก็จะเป็นส่วนของเดือนสิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับตัวท่านเองนะครับที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาของตัวฉันนั้นอยู่ราศีใด ใช่ลัคนาอยู่ราศีกันหรือเปล่าหากท่านไม่มั่นใจนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ ย้อนกลับไปฟังคลิปเก่าๆของตัวผมเองนะครับ ซึ่งผมเองก็จะบอกถึงวิธีการหาลัคนาไว้เรียบร้อยแล้ว ในตอนต้นๆคลิปในทุกๆคลิปครับ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ขอให้ท่านติดตามชมได้เลยครับ ดวงลัคนาราศีกันในเดือนสิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ลัคนาราศีกันนะครับ ในเดือนนี้ถ้าพูดแล้วนะครับก็ช่วงครึ่งเดือนแรกยังมีดาวบาปเคราะห์นั้น ได้แก่ราหูเสาร์แล้วก็ดาวอังคารทำมุมเล็งถึงราศีกัน จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ หากท่านรู้สึกเหน็ดเหนื่อย มักมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิต บางทีสุขภาพก็มักไม่ค่อยดีเจ็บป่วยได้ง่าย ตรงนี้ท่านก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารที่เล็งลัคนานั้นยังมีอยู่ อาจจะทำให้ตัวของท่านเองนั้น มักอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายบางทีก็สามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ แต่ท่านอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธยังเดินดีเข้าสู่ภพที่เรียกว่าลาภะยังเป็นลาภยังมีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวยังถูกห่อหุ้มด้วยดาวศุภเคราะห์ จึงส่งผลทำให้ว่าแม้มีเรื่องร้ายๆอะไรนะครับ ก็ยังร้ายไม่มากยังร้ายไม่สุด เรียกได้ว่ายังมีกรรมดีหนุนนำในดวงชะตาของตัวท่านเอง ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ดาวประจำตัวจะโคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าวินาศ ในระยะนั้นบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดน เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ศาสตร์เล่นลับ หรือในระยะนั้นนะครับ ท่านก็มักจะออกที่จะสันโดษไปสักนิด และรวมถึงนะครับการที่ดาวเกตเล็งดาวประจำตัวในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น บางท่านก็อาจจะเกี่ยวข้องกับด้านการศาสนา หรือแม้กระทั่งต่างประเทศได้ด้วยครับ วิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของลัคนาราศีกันนั้น โดยมากดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับการเงิน ได้จรเข้าสู่ภพที่เรียกว่ากัมมะนะครับ หมายถึงว่าการเงินนั้นจะต้องได้มาจากเรื่องการงาน ได้มาจากลำแข้งของตนเอง แต่โดยมากนะครับ การเงินของท่านก็ถือว่ายังดีนะครับ ยังสามารถหาเงินได้ ยังมีเงินไม่ขาด แต่ภาระทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ก็จะมีดาวบาปเคราะห์กุมเล่งกากบาทนะครับ ถึงดาวการเงินดาวศุกร์ของท่าน จึงทำให้ในเดือนนี้ภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ บางทีนะครับข้าวของเสียหายในระยะนี้ ก็ขอให้ท่านบริหารจัดการให้ดีๆครับ ในเรื่องการเงิน สำหรับวาสนาเรื่องการงานของลัคนาราศีกันนั้น โดยมากวิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการงานในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวอังคารยังเล็งลัคนาราศีกันครับ จึงส่งผลทำให้วิถีชีวิตของลัคนาราศีกันนั้น การงานมักอึดอัดมักเครียดไม่สบายใจ มักเจองานเร่งด่วนงานหนักในระยะนั้น บางท่านก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานก็เป็นได้ และรวมถึงระวังภาระหลายอย่างจะมาลุมท่านในระยะนั้นไหนจะเรื่องที่บ้านไหนจะเรื่องที่ทำงาน บางทีอาจจะทำให้ท่านหัวเสียและก็ร้อนใจได้ครับ แต่อย่างน้อยดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับการงานยังจรเข้าสู่ภพลาภะ จึงส่งผลทำให้การงานในระยะนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งเดือนแรกหรือครึ่งเดือนหลังนั่นเอง ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นดาวพุธการงานนะครับจรได้ตำแหน่งราชาโชคก็เรียกได้ว่าการงานเป็นที่รู้จักแก่คนทั่วไป ความโดดเด่นในเรื่องการงานถือว่ายังดีนะครับแต่ในระยะนั้นท่านจะเหมาะกับงานประเภทเบื้องหลังเป็นสัดส่วนมากนะครับ หรือหากใครทำงานต่างถิ่นในระยะนั้นนับว่าต้องโฉลก หากท่านที่ค้าขายนะครับ ก็ขอให้ลองค้าขายติดต่อกับคนไกลคนต่างถิ่นบ้าง ก็จะเป็นการที่จะดีมากครับ สำหรับในเรื่องความรักของลัคนาราศีกันนั้นสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าปัตตนิ ในระยะนั้นนะครับท่านยังประมาทไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตคู่ชีวิตสมรสเพราะว่าท่านอาจจะทะเลาะขัดแย้งกันได้เป็นเรื่องธรรมดา รวมถึงดาวอังคารเป็นดาวภพมรณะของลัคนาโลก หากจรเข้าสู่ภพปัตตนิแล้วบางทีสุขภาพคู่ครองก็มักจะไม่ค่อยดีในระยะนั้นได้ รวมถึงอุบัติเหตุผ่าตัดท่านต้องประมาทไม่ได้ครับ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น อังคารจะยกออกไปนะครับ ก็จะส่งผลทำให้วิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องความรักของตัวท่านเองนั้น ราบรื่นมากขึ้น และรวมถึงนะครับคู่ครองก็ยังให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ สำหรับท่านนะครับที่ยังไม่มีคู่ครอง หากท่านรักใครหรือชอบใครสักคนในระยะนั้น โดยมากโชคทางด้านความรักมักจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นเองครับสำหรับลัคนาราศีกันนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ